วันนี้แก้วมีสูตรทำสามดาวบ้าน11 มาฝากเพื่อนๆให้ได้เล่นกัน ก็จะเป็นการใช้สูตร ควีนชาร์จไมเนอร์หมูป่า เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จะทันไว้ในคำอธิบาย สามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้ฐานเซตนี้ได้เลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้าน Four Island นะครับ หรือว่าเกาะสี่เกาะนั่นเอง แบบนี้เนี่ยตีไม่ยากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น4เกาะ5เกาะครับ ตีไม่ยากเลย การเข้านะครับ เราจะเลือกเข้าที่เกาะใดเกาะหนึ่ง ซึ่งเราจะใช้ Queen Charge เข้าไป ถ้าแก้วเลื่อนครับ แก้วอาจจะเข้าทางด้านบนครับ เข้าไปที่ปราสาทแคนเอ็กโบนครับ แล้วก็เข้าไปที่บ้าน ซึ่งแก้วจะไม่แนะนำครับ ให้เข้าทางฝั่งของป้อมอินโฟเส้นเดียวนะครับ เพราะว่ามันเข้ายากครับ ถ้าเราใช้ Queen เข้าไปเนี่ย เราจะต้องลงทุนนะครับที่จะใช้ยาบ้ายาแช่นะครับ แช่ไป ซึ่งมันอาจจะไม่คุ้มนะครับ อีกช่องทางหนึ่งที่เข้าได้ก็คือป้อมอินทรีเราโจมตีป้อมอินทรีก่อนเลยก็ถือว่าดีนะครับ แต่สิ่งที่แก้วแนะนำนะครับว่าจะเข้าด้านไหน แก้วเลือกที่จะเข้าด้านบนครับ สาเหตุก็คือแก้วจะได้ดึงฐานแคนออกมานะครับถ้าหากว่าบ้านนั้นอาจจะเป็นในวอลหรือในวอลหรือครับ ก็จะมีฐานแคน ก็จะดึงฐานแคนออกมา แล้วก็จะเข้าไปที่บ้านนั่นเอง แล้วเราก็จะเหลือ3เกาะครับ คือเกาะขวา เกาะล่าง เกาะซ้ายนะครับ แล้วก็จะใช้ ไมเนอร์หมูป่าครับ ไปตามเข็มนาฬิกา หรือทวนเข็มนาฬิกานั่นเอง โอเค แก้วจะกดให้ชมกัน แก้วเริ่มต้นมานะครับ ปล่อย Queen ไปด้านบน ซึ่งแก้วรู้อยู่แล้วนะครับว่า Queen มันจะโจมตีกำแพงได้แค่ชั้นนอกครับ มันจะเดินมานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ระเบิดครับเปิดกำแพงเข้าไป Queen ก็จะมานะครับ จังหวะใช้ระเบิดต้องแม่นเหมือนกัน แต่แก้วนะครับสุดนี้แก้วได้ใส่ระเบิดมาทั้งหมด 8 ตัวครับ เพื่อที่จะเปิดกำแพงกันให้มันเลยนะครับ แก้วปล่อยระเบิดไป1ตัวก่อน เพื่อที่จะเช็คครับว่าตรงนี้มีกับดักระเบิดลูกเล็กหรือไม่ก็เป็นสปริงหรือไม่ แล้วก็ปล่อยลงไป3ตัวนะครับ สามารถที่จะเปิดกำแพงได้นะครับ จากนั้นแก้วพยายามนะครับที่จะใช้น้ำยาบ้าให้ช้าที่สุดเลยนะครับ จะเห็นว่าเลือดควีนครับเหลืองๆแล้วนะครับ แต่แก้วก็ยังไม่ใช้ยาบ้านะครับ แบบนี้ท่านผู้ชมเพิ่งเริ่มเล่นแก้วไม่แนะนำนะครับ เพราะควีนอาจจะเสีย skill ได้ ฉะนั้นครับควรที่จะรอให้เลือดมันเหลือครึ่งนึงก็ควรที่จะปล่อยยาบ้าลงไปได้แล้ว แต่ท่านผู้ชมเริ่มเล่นสุดนี้เป็นนะครับ ก็สามารถที่จะลองฝึกได้นะครับ ฝึกให้ใช้ยาบ้าตอนที่ควีนมันจะตายครับ แล้วค่อยใช้ยาบ้าครับ จะเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่สุดเลย แต่ถ้าพลาดมาก็ไม่คุ้มนะ โอเค ควีนจะเข้าไปนะครับ ก็จะโจมตีโซนนี้นะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ควีนเจอกับทางฝั่งของควีนศัตรูครับ แล้วก็คิงให้ใช้ยาบ้าลงไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มียาบ้าครับ ควีนของเราจะเสีย skill และอาจจะตายลงไปได้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ยาบ้าไปกับคิงกับควีนโอเค แล้วเดี๋ยวแก้วจะเข้าแล้วนะครับ ก็จะเข้าด้านขวาก็ได้นะครับ ด้านซ้ายก็ได้ ซึ่งแก้วเลือกที่จะเข้าด้านขวาครับ เดี๋ยวแก้วจะลงให้ชมกัน แก้วปล่อยคิงและลงทหารลงไปนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวแท้งให้กับพ่อมดที่ออกมาจากโรงทหารครับแล้วก็ปล่อยไมเนอร์เป็นหน้ากระดานเลยบริเวณด้านขวานะครับแล้วก็ปล่อยปูเดนครับปล่อยหมูป่าลงไปก็จะเข้าไปนะครับตอนนี้นะพอเราปล่อยไมเนอร์และหมูป่าเข้าไปเรามี2ตัวเลือกนะครับว่าจะใช้อะไรระหว่างยาเพิ่มเลือดแล้วก็ปูเดนนะครับแก้วเห็นว่าแก้วอยากจะใช้ปูเดนครับก็เลยใช้ท่าไม้ตายของปูเดนคัมภีร์ภาษาชั่วคราวครับแล้วก็เดี๋ยวจะใช้เพิ่มเลือดทีหลังนั่นเองก็จะใช้เพิ่มเลือดครับเมื่อหมูป่าและไมเนอร์ครับมาด้วยกันก็จะได้รับการเยียวยานั่นเองแล้วเราอาจจะใช้อีกหนึ่งขวดครับลงไปที่ป้อมอินทรีพอด้านล่างครับมีป้อมหอคอยระเบิดครับอันนี้นั่นเองเราก็สามารถที่จะใช้เพิ่มเลือดลงไปได้ ซึ่งถามว่าจะใช้ ปูเดนตอนไหนดีนะครับข้อดีของการใช้ปูเดนตอนต้นก็คือไมเนอร์และหมูป่าทุกตัวครับจะได้เป็นอมตะชั่วคราวนะครับเพราะว่ามันยังอยู่ในรัศมีของปูเดนแต่ถ้าเราใช้ตอนท้ายๆนะครับบางทีไมเนอร์และหมูป่านะครับก็จะออกไปจากรัศมีของปูเดนหรือบางตัวก็ตายไปแล้วนะครับทำให้เราใช้ได้ไม่เยอะนะครับแต่ก็แก้วก็มีบางครั้งนะครับที่ใช้ตอนท้ายยังไงลองฝึกเล่นบ่อยๆนะครับอาจจะฝึกกับเพื่อนใน clan ก่อนแล้วค่อยไปใช้ปล้นจริงและ war จริงนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมเลย มาชมมาที่2กันต่อนะครับเจอบ้านนี้นะครับก็จะเป็นบ้านเดินบนนะครับแก้วก็พยายามนะครับหาบ้านที่มีผู้กล้าเลเวลตันนะครับแล้วก็ไม่นอนหลับอยู่เนาะโดยบ้านเดินบนครับก็เหมือนเดิมครับเราจะโจมตีโซนหนึ่งนะครับประมาณสี่เหลี่ยมครับเพื่อที่จะเจาะเข้าไปนะครับถ้าเป็นไปได้นะให้เข้าที่ป้อมลาวา5เส้นแล้วก็ปราสาท clan แล้วก็ king หรือ queen ก็ได้จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลยนะครับแก้วเลือกที่จะเข้าด้านขวานะครับปล่อย queen ลงไปซึ่งแก้วเลือกที่จะเข้าใกล้กับปราสาท clan ครับข้อเสียก็คือถ้าเราลงอย่างเงี้ยนะครับบางทีเนี่ยถ้าฐาน clan ครับมันเป็นบอลลูนจรวดครับหรือว่าเป็น super minion และเราลงไปตรงนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะจัดการกับฐาน clan ไม่ทันนะครับก็อาจจะพลาดได้ฉะนั้นท่านผู้ชมไป war และท่านผู้ชมจะตีแบบแก้วต้องเตรียมที่จะใช้ยาบ้าลงไปที่ queen เตรียมที่จะใช้ยาพิษไปที่ฐาน clan ต้องเตรียมพร้อมนะครับจงเตรียมพร้อมนะครับเพื่อที่จะโจมตี แกเห็นว่า queen เข้าไปนะครับอาจจะไปด้านบนได้แก้วก็เลยปล่อยพ่อมดเข้าไป2ตัวนะครับซึ่งพ่อมดป้อมพ่อมดมันยิงมาไม่ถึงครับก็เลยปล่อยลงไปแล้วก็เข้าไปนะครับโดยแก้วใช้บอลลูนเข้าไปเพื่อที่จะเช็คลูกโป่งสีดำนะครับเพื่อที่จะให้นางฟ้าของเรานะครับปลอดภัย queen จะเข้าไปนะครับโอ้มีทอร์นาโดครับมีกับดักโครงกระดูกครับที่ออกมาดูเหมือนว่า queen จะไปด้านบนครับซึ่งแก้วก็ไม่หยุดยอมแพ้นะครับเราใช้ระเบิดลงไปแก้วได้ปล่อยยาบ้านครับเผื่อไปที่ ป้อมผุแล้วนะครับแต่ว่าระเบิดตายลงไปก่อนครับอาจจะต้องปล่อยยาแช่ไปนะเพื่อที่เราจะเข้าไปโจมตีกับป้อม Inferno ได้นั่นเองและดูเหมือนว่า Queen ของเราครับมาด้านล่างซึ่งนางฟ้าครับก็เสี่ยงครับที่จะถูกป้อม Inferno โจมตีครับแก้วปล่อย Miner หมูป่าลงไปด้านล่างครับเพื่อที่จะเข้าไปนะครับเห็นว่าด้านบนเนี่ยเราพังโซนนี้ได้แล้วนะครับแก้วก็ปล่อย Miner หมูป่าเข้าไปนะครับเหมือนเดิมเลยแก้วใช้ skill คัมภีร์ต่างปัวเดินตอนต้นนะครับเพื่อที่จะให้ทุกตัวนะครับเป็นน้ำตาชั่วคราว แล้วก็จะใช้เพิ่มเลือดครับแก้วเลือกที่จะใช้ด้านล่างครับแก้วไม่ได้ใช้ที่ป้อม Inferno ครับเดี๋ยวแก้วใช้ดูครับว่าเป็นยังไง Miner และหมูป่าครับเข้าไปด้านซ้ายก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีแก้วแช่ไปที่ป้อม Inferno เส้นเดียวเลยนะครับเพราะมันดูดเลือดใครไม่รู้แล้วก็ลงฐานพังลงไปนะครับปล่อยหมูป่าออกมาก็จะเข้าไปตรงกลางครับแก้วก็จะทำการใช้ยาแช่นะครับแช่ไปที่ป้อม Inferno และป้อมอินทรีด้านในครับก็ถือว่าคุ้มค่าเลยพยายามครับที่จะแช่ให้ได้หลายอาวุธครับถ้าแช่ได้2อาวุธขึ้นไปจะดีมากๆเลยแต่ถ้าอาวุธเดียวมันต้องแช่ครับถ้าจำเป็นต้องแช่ก็แช่ครับไม่ต้องเสียดาย แล้วก็หมูป่านะครับจะเข้ามารวมกลุ่มสุดท้ายครับเราก็จะเข้าไปอีกหนึ่งปัญหาของสุดนี้ก็คือไม่ทันเวลานั่นเองฉะนั้นครับอย่าใช้ Queen Walk Queen Charge อย่านานเกินไปนะครับแล้วก็ให้พกพ่อมดมาด้วยนะครับเพื่อที่จะเก็บเปอร์เซ็นต์ตอนท้ายจะช่วยเรานะครับสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ทันเวลานั่นเอง เรียบร้อยนะครับก็เก็บไปได้3ดาว 100% เต็ม มาชมไม้สุดท้ายดีกว่าครับก็จะเป็นบ้านเดินบนอีกแล้วนะครับแต่อันนี้เป็นบ้านเดินบน2ชั้นนะครับมาดูกันว่าแก้วจะโจมตียังไงเหมือนเดิมครับเราจะโจมตีโซนหนึ่งให้พังลงไปก่อนครับสักประมาณซีกหนึ่งนะให้พังลงไปแก้วใช้ Queen Walk ไปด้านบนครับแก้วกลัวว่า Queen จะมาด้านขวาครับก็เลยปล่อยมังกรน้อยครับลงไปตัดทาง Queen จะเข้าไปนะครับแก้วเห็นว่าแก้วได้ลูกโป่งสีดำมาแล้วนะครับแก้วก็เลยปล่อยทางฝั่งของบอลลูนไปนะครับแก้วได้ลูกโป่งสีดำมา2ลูกเลยนะครับจากการที่มันโจมตีบอลลูนและมังกรน้อยนะครับแก้วปล่อยยาพิษช้าเกินไปแล้วก็ใช้ยาบ้าช้าเกินไปนะครับยังดีที่ Queen ไม่ตายหรือว่าเสีย skill นะครับถือว่าเป็นโชคดีของแก้วผู้ชมควรที่จะมองดูให้ดีนะครับว่าเราควรจะปล่อยอะไรยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเรามัวแต่มองจุดอื่นครับเราอาจจะพลาดได้ Queen เข้าไปนะครับแก้วจะเจาะเข้าไปให้ลึกเลยนะครับก็จะเป็น Queen charge ครับเราจะชาร์จให้ไปให้ลึกที่สุดเลยเดี๋ยวแก้วจะไปเข้าไปนะครับก็จะทำการใช้ยาบ้าลงไปเพราะ Queen เลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะครับแก้วไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็ใช้ระเบิดนะครับเปิดกำแพงเข้าไปแต่ดูเหมือนว่า Queen แทบจะไม่ไปด้านซ้าย Queen จะไปด้านขวาครับก็ทำให้แก้วเปิดกำแพงฟรีเลยนะครับแล้วก็แก้วเหลือยาบ้าอยู่คนเดียวนะครับที่ใช้ได้ซึ่ง Queen ก็จะ ตายลงไปแล้วนั่นเองเพราะว่านางฟ้าครับเยียวยามาแต่ว่าป้อม X-Bow มันเป็นป้อมที่มีพลังโจมตีสูงครับก็เลยโจมตีเราอย่างหนักเลยนะครับแก้วก็จะใช้ยาบ้าเมื่อเจอกับ Queen Queen เครื่องหมายตกใจ2อันแล้วนะครับก็ใช้ลงไปเลย และแก้วก็จะเข้าด้วย ไมเนอร์หมูป่าแล้วนะครับก็ด้านบนก็ปล่อยมันไปแก้วจะลงฐานด้านล่างครับปล่อยคิงลงไปและแก้วเลือกที่จะเข้าด้วยไมเนอร์หมูป่าด้านบนครับเพื่อที่จะมาด้านล่างมาปาร์กกับด้านล่างนั่นเอง ก็จะเป็นไอเดียที่แก้ววางแผนไว้นะครับไม่เช่นนั้นถ้าเราใช้ไมเนอร์หมูป่าด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับมันจะกระจายกันไปค่อนข้างเยอะนะครับเราเข้าจุดแคบมาน่าจะดีกว่าครับแต่ว่าแก้วก็เสียหมูป่าตรงนี้ไปนะครับใช้เพิ่มเลือดไปก็อาจจะช่วยอะไรไม่มากครับเพราะตรงนี้มีอาวุธที่อย่างหนักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น X-Bow หรือว่าจะเป็นป้อมอินโฟเส้นเดียวนะครับก็ไม่มีปัญหาครับเราไปต่อนะครับก็จะเข้าไป แก้วใช้จังหวะนี้นะครับก็ใช้ skill คัมภีร์ต่างปัวเดนนะครับแล้วก็ใช้เพิ่มเลือดลงไปหมูป่าก็จะเข้าไปในวงของเพิ่มเลือดครับด้านบนครับคิงถูกโจมตีด้วยไมเนอร์ของเรานะครับก็จะเข้าไปด้านซ้ายครับป้อมอินฟูโนโจมตีคิงแก้วปล่อยให้ตายลงไปเลยครับแล้วก็ใช้แช่ลงไปที่ป้อมพ่อมดครับเพราะว่าป้อมพ่อมดโจมตีได้หลายตัวก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะก็เลยแช่ไปนะครับจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับนี่ก็เป็นสูตร Queen Charge Miner หมูป่านะครับที่แก้วอยากจะมาฝากกันครับสามารถเล่นได้ตั้งแต่บ้าน10จนถึงบ้าน14เลยครับก็ยังมีเครื่องจักรหนึ่งที่เล่นได้ดีครับก็คือไม่ใช่โรงถ่านถล่มเมืองครับแต่เป็น เครื่องยิงลูกไฟนะครับเครื่องจักรอันใหม่ก็เล่นได้ดีเหมือนกันไว้ถ้าแก้วมีโอกาสแก้วจะมาทำสูตรนั้นให้ชมกันนะครับถ้าชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้แก้วนะครับแล้วก็มาบอกได้นะครับว่าเล่นแล้วเป็นยังไงเล่นแล้วเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้นะครับก็สามารถที่จะมาบอกแก้วได้นะครับวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ